เป็นที่สอยผ้าพกพานะครับ ผู้ชมเป็นผู้สนับสนุนให้มีรีวิวนะ ผมไม่รู้ทำไมเขาซื้อมาตั้ง 3 อันนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าสีเขาก็สวยดีเนาะดูดิ สดใสแบบสีแบบลูกกวาดดีจังเลยนะครับ เป็นพลาสติกใสๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีกระเดื่องกดด้านบน ซึ่งเวลาเราดันออกมาอย่างนี้ มันก็จะถูกอ้าออกนะครับ ก็จะเป็นที่สอยด้ายสอยผ้า สำหรับใครที่ทำงานคราฟต์นะครับ งานประดิษฐ์ก็สามารถจะใช้เจ้าตัวนี้ได้เลย ไม่ต้องมีปลอกเก็บอะไรให้มันวุ่นวายนะ ก็ใช้เสร็จก็พับเก็บแค่นี้ ง่ายๆเลยเนาะเป็นจุดหมุนอย่างนี้นะครับ ตึ๊ก แบบใช้สอยด้ายสอยแบบตะเข็บผ้าอะไรได้ ปลายแหลมด้านในคมด้านนี้ป้องกันลุ่ยนะครับ ป้องกันหลุดลุ่ย คล้ายๆ flash drive เลยเนาะ เล็กๆแบบนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะ เผื่อว่า จะซื้อใช้งานกันก็มีลิงก์ให้ใต้คลิปที่ description กับ pin comment นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะ เป็นของผู้ชมเขาสั่งมารีวิวนะครับ ก็ระวังนิดนึงเพราะมันก็แหลมอยู่นะครับนี่ สั่งมาใช้ผมก็เลย ได้รับยืมมาเขาให้ยืมรีวิวก็ ประมาณนี้แล้วกันนะ เผื่อว่าต้องการกันนะครับ ไม่มีอะไรมากสั้นๆนะครับ อยู่ในช็อตได้เลยนะอันนี้นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ถ้าเกิดอยากจะซื้อกันนะ บ๊ายบายครับผม HEBI RAIDEN out.